มาต่อที่ตลาดที่อยู่อาศัยปีนี้นะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์เชื่อว่าจะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับพร้อมแสดงความหวังว่ารัฐบาลจะต่ออายุมาตรการลดค่าโอนและจดจำนองรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะปลดล็อกเงื่อนไข LTV ครับ คุณกมลภพวีระพละรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.คาดการณ์ว่าตลาดที่อยู่อาศัยปีนี้จะฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับโดยมีจำนวนหน่วยโอนกรรมสิทธิ์ที่อยู่อาศัย 353,389 หน่วยเพิ่มขึ้น 1.6% ตามภาวะเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มฟื้นตัวจากมาตรการกระตุ้นในช่วงครึ่งปีแรก และยังมีเม็ดเงินจากโครงการเมกะโปรเจกต์ที่จะเข้าสู่ระบบอีก 260,000 ล้านบาท ประกอบกับอัตราดอกเบี้ยลดลงนะครับจะส่งผลให้ประชาชนยื่นขอสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น โดยในปี 2568 คาดว่าจะมีการปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยทั่วประเทศมูลค่า 593,634 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 1.1% จากปีที่แล้วซึ่งหดตัวหนักนะครับติดลบ 13.4% ส่วนเศรษฐกิจไทยปีนี้คาดว่าจะขยายตัวในกรอบ 2.2 ถึง 3.2% นะครับจากการลงทุนภาคเอกชนที่ปรับตัวดีขึ้นและการขยายตัวของการบริโภคภาคเอกชน โดยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำจะช่วยเพิ่มโอกาสการเข้าถึงสินเชื่อและลดภาระการผ่อนชำระทำให้ประชาชนมีเงินใช้จ่ายมากขึ้น อีกทั้งภาคเอกชนก็รอลุ้นรัฐบาลนะครับขยายเวลาลดค่าธรรมเนียมการโอนและจดจำนองรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาผ่อนปรนเงื่อนไข LTV สำหรับบ้านหลังที่ 2อย่างไรก็ตามยังคงมีปัจจัยลบที่ต้องระมัดระวังนะครับเช่นหนี้ภาคครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูงส่งผลต่อความสามารถในการใช้จ่ายของประชาชน ความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงิน ความเสี่ยงจากเศรษฐกิจโลกชะลอตัวจากความไม่แน่นอนของนโยบายเศรษฐกิจของสหรัฐซึ่งอาจจะส่งผลต่ออัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจประเทศไทยครับ